อ่ะมาดูข้อนี้กันนะเป็นเรื่องของอะไรเรามาดูกันข้อสิบเอ็ดเด็กๆข้อสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด <coughs> เรามาดูกันข้อสิบเอ็ดอ่า ข้อนี้นี่เป็นข้อสอบอะไรนี่ ที ยู ที ยู แปลว่าอะไร ที ยู แปลว่าเตรียมอุดมเนาะข้อสอบเตรียมอุดมปีสี่เจ็ดนะข้อสอบเตรียมอุดมปีสี่เจ็ดอืม เรามาดูกันข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าผลต่างของหรมและครนของจำนวนเนี่ยห้าส่วนสิบสอง สิบส่วนสิบหกแล้วก็ห้าส่วนสี่เป็นเท่าไหร่นะเป็นเท่าไหร่ เรามาดูกันดีกว่านะข้อนี้ก่อนอื่นเนี่ยพอดีเราทำข้อที่แล้วไปแล้วเนาะเด็กๆนะเราทำข้อที่แล้วไปแล้วนะ เรามาดูกันว่าข้อนี้จะทำอย่างไรเขาให้เราหาทั้งหรมและครนนะของเศษส่วนอ่าเดี๋ยวครูจดทฤษฎีไปก่อนนะจดทฤษฎีไปก่อนเมื่อกี้เราได้ครนไปแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาย้ำด้วยแหละนะเราต้องมาย้ำด้วยแหละเรามาดูกันข้อนี้เดี๋ยวนะเอ๊ะมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะอ่าซูมนิดนึงนะอ่าเรามาดูหรมของเศษส่วนนะเด็กๆจดเลยนะหรมของเศษส่วน จะมีค่าเท่ากับอะไรนะมีค่าเท่ากับหรม ของเศษ ส่วนด้วย ครน ของส่วนนะ ต้องจำเลยนะเด็กๆนะสังเกตดูหรมเป็นตัวน้อยใช่ไหมหรมคือตัวน้อย ถึงแม้มันจะใช้คำว่าหารร่วมมากแต่มันจริงมันคือตัวน้อยเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเทคนิคง่ายๆข้างบนต้องน้อยข้างล่างต้องมากเวลาอยากจะให้เศษส่วนมันน้อยข้างบนต้องน้อยข้างล่างต้องมากดังนั้นเวลาจะหาของเศษส่วนเนี่ยข้างบนเป็นตัวน้อยตัวน้อยก็คือหรมก็เอาหรมของเศษข้างล่างเป็นตัวมากใช่ไหมข้างล่างคือส่วนก็เอาครนของส่วน จำอย่างนั้นเด็กๆโอเคไหมถ้าเป็นครน ครนเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครนของเศษส่วนเราบอกไปแล้วครนของเศษส่วน นะครนของเศษส่วนก็คืออะไรคือครน ของเศษ หารด้วยหรม ของ ส่วนนี่ โอเคไหมนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาหาหายังไงอ่ะเดี๋ยวครูจะตามเลยนะตามจากโจทย์เลยนะหรมของเศษคืออะไรก็คือหรม ของเศษคืออะไรคือห้าแล้วก็สิบ แล้วก็ห้า หารด้วยอะไร หารด้วยครนของส่วนก็คือครน ของอะไรเอ่ยเด็กๆครนของส่วนก็คือสิบสอง สิบหกแล้วก็สี่ เนาะถัดไปข้างล่างล่ะครนของเศษส่วนก็คืออะไรข้างบนก็จะกลายเป็นครน ของเศษเศษคืออะไรห้า สิบแล้วก็ห้า ส่วนด้วยหรม ของส่วนก็คือหรมของอะไรเด็กๆหรมของสิบสอง สิบหกแล้วก็สี่ โอเคไหมเด็กๆเอาอย่างนี้เด็กๆเด็กๆคิดเองข้อนี้ครูให้เวลาคิดสองนาทีแล้วครูให้เวลาเด็กๆคิดสองนาทีคิดมาเลยว่าข้อนี้ตอบอะไรสองนาทีเด็กๆจัดเลยเร็วสองนาทีครูจะรอนะ ครูรออยู่นะครูรออยู่นะ สองนาทีเด็กๆลองคำนวณมาให้ครูดูหน่อยสิ รออยู่รออยู่ จัดมาจัดมาสองนาทีสองนาทีเด็กๆ อ่าลองดูลองดูครูรออยู่นะครูรออยู่ <coughs> ได้เท่าไหร่บอกครูด้วยเร็วหรมครนนะได้เท่าไหร่บอกครูด้วย ได้เท่าไหร่บอกครูด้วยหรมครน <coughs> รออยู่รออยู่ ได้ยังเด็กๆ นั่นคิดหน่อยนะเร็วคิดหน่อยคิดหน่อยคิดหน่อย <coughs> รอแป๊บหนึ่งเร็วเร็วเร็วครูรออยู่ครูรออยู่เร็ว อ่ะมาดูกันต่อเร็วนะอ่ะเรามาดูนะอ่าหอรมอของเศษส่วนคืออะไรอ่ะตัวนี้ครูโยกมานะ หอรมอของห้าสิบห้าแล้วเฮ้ยห้าสิบแล้วก็ห้าหอรมอคือห้า ส่วนครนนะ ครน ครนของสิบสอง สิบหกแล้วก็สี่ครนคือเท่าไหร่เด็กๆครนคือสี่สิบแปดลองไปหาดูนะนะส่วนอีกตัวหนึ่งส่วนอีกตัวหนึ่งตึ๊ดตึ๊ด ส่วนอีกตัวหนึ่งครนของห้าสิบแล้วก็ห้าก็คือสิบส่วนด้วยหรมอของสิบสอง สิบหก แล้วก็สี่หรมอคืออะไรหรมอคือสี่นี่ได้สองตัวนี้ได้เปล่าเด็กๆได้เปล่า นะเมื่อได้งี้เสร็จปั๊บ ขั้นตอนต่อไปเขาให้ทำอะไรเด็กๆดูซิเขาให้หาผลต่างนะให้หาผลต่าง แปลว่าอะไรแปลว่าเอาสองตัวไปลบกันนะเอาสองตัวไปลบกันแล้วเราจะเอาตัวไหนไปลบตัวไหนล่ะนะง่ายๆเลยเอาตัวมากลบตัวน้อยนะตัวไหนตัวมากมี ห้าไอ้สิบส่วนสี่ มันคือ สองจุดห้า เนาะกับห้าส่วนสี่แปด ห้าส่วนสี่แปดเนี่ยตัวน้อยแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเวลาจะหาผลต่างนะผลต่างคือผล ต่างคือนะคืออะไรคือเอาตัวมากก็คือสิบส่วนสี่ก็คือเศษห้าส่วนสอง ลบ ตัวน้อยคืออะไรคือเศษห้าส่วนสี่สิบแปดเด็กเก็บไปลบเองนะไปลบเองขี้เกียจลบให้นะไปหัดลบเศษส่วนดูนะผลที่ออกมาได้เท่าไหร่เด็กๆนะผลที่ออกมา ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าส่วนด้วยสี่สิบ แปดนะหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนด้วยสี่สิบแปดเป็นคำตอบของข้อข้อนี้อ่าข้อนี้สังเกตดูนะมีคำตอบนะมีคำตอบข้อที่แล้วครูว่านะจริงๆนะข้อที่แล้วแป๊บหนึ่งนะข้อที่แล้วครูว่าเนี่ยช้อยผิด คิดว่านะคิดว่าช้อยผิดนะโอเคนะอ่าข้อนี้เรามีคำตอบเราก็กาไปปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะโอเคไหมเด็กๆข้อนี้นะเด็กๆถ้าโอเคกดบวกหนึ่งหนึ่งมาให้ครูหน่อยนะกดบวกหนึ่งหนึ่งมาให้ครูหน่อยสำหรับข้อนี้เราได้ครนและหรมของเศษส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะเราได้ครนและหรมของเศษส่วนไปเรียบร้อยแล้วนะเด็กๆลองดูลองดู นะ กดบวกหนึ่งหนึ่งมาให้ครูนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อข้อถัดไปนะเรามาลุยกันต่อข้อถัดไป นะครูจะทำอาจจะข้ามนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวมีเดี๋ยวครูจะย้อนกลับมาหานะเดี๋ยวครูจะไปย้อนกลับมาข้อไหนน่าสนุกครูก็เอาขึ้นมาก่อนนะครูไม่ได้เรียงนะครูไม่ได้เรียง <coughs> โอเคไหม วันนี้เดี๋ยวเราจะเสร็จกันประมาณสักสักสักหกโมงเนาะหกโมงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันอื่นเนี่ยครูจะครูจะชดเชยให้นิดนึงนะเดี๋ยววันนี้เราถึงหกโมงกันแล้วกันเนาะนะต้องขอโทษเด็กๆด้วยระหว่างนี้นะ